ทุกคนเกมซากุระเขาอัปเดตใหม่แล้วนะ เรามาดูกัน มันมีชุดนะ เป็นชุดผู้หญิงกับชุดผู้ชาย มีชุดผู้หญิงเราชอบใส่ชุดนี้นะ เนี่ยดูดิทุกคนมันสวยมาก เนี่ยสวยข้างบนก็มีแต่นี้ เนี่ยอันนี้ด้วยสวยมาก ก็มีอันนี้ด้วยนะ อันนี้จะแสดงละครก็ได้อ่ะ นี่ถ้าใส่ชุดนี้ไปแสดงละครเราถือว่าดีนะ นี่ก็มีเนี่ย แต่เราชอบชุดนี้เนาะ เฮ้ยมันมีแบบแตกต่างกันนะ แต่เราชอบอันนี้ มีอันนี้ด้วยนะแบบเป็นโครสสอนวอลเลย์บอล <laughs> ไปชุดผู้ชายเหรอ ชุดนี้เหรอชุดนี้ชุดนี้ก็สวยนะแบบไปถ่ายงานอ่ะ นี่มีแว่นตาด้วยนะ นี่ นี่มันสวยมากเลยทุกคนแต่เราเลือกชุดนี้นะทรงผมมันก็ไม่มีอะไรใหม่เข้ามานะผู้หญิงก็เหมือนกัน แต่ก็คือหางกับปีกอะไรพวกเนี้ย มันก็แบบสามารถเปลี่ยนในเกมได้ปกติมันเปลี่ยนไม่ได้เลยเฮ้ยโฆษณาแป๊บเนี่ยทุกคนดูนะเนี่ยดูดิหางปีกแล้วก็มีแพทใหม่ด้วยนะทุกคนแบบยากุซ่ามันจะไม่ตามเราเว้ยเวลาเราไอ้นี่มันอะเดี๋ยวดูนะแบบมันนี่เราแต่บอสหัวหน้ามันอะจะตามเนี่ยดูเนี่ยดูดิมันไม่ตามมันไปที่เดิมมันก็เดินพอเราไปอีกทีมันต่อยเลยนะดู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 ฉันโดนแล้วช่วยฉันด้วยขอตัวไปเพิ่มเลือดแป๊บหนึ่งแล้วก็มีคาเฟ่แมวด้วยนะทุกคนนี่มันสวยอลังการมากเราไม่ได้สร้างเลยนะเขาอัปเดตมาทุกคนดูดิอุ้ยมันจะสวยไปไหนเนี่ยคือแบบสวยแบบบอกไม่ถูกเลยเฉพาะพื้นปูนนะแบบสวยมากแล้วก็มีหัวใจแมวด้วยอ่ะดูดิคาเฟ่แมวแล้วก็มีไฟแมวด้วยนะไฟแมวแล้วที่ลานจอดรถมันก็สวยเช่นกันทุกคนดูดิเนี่ยดูหน้าตาดิสวยมากดูสิโอ้ย ดูดิ ปิดท้ายด้วยซากุระ เนี่ยข้างหลังมันเขียนซากุระ ไปเดินไปดูกันทุกคน ดูสิหินอะหินทางเดินมันสวยมาก แล้วก็ดูสิสวยอลังการยิ่งใหญ่เหมือนคนสร้างเองแต่ไม่ใช่มันนะแมว แล้วดูข้างในแมวคือแบบ ดูดูดู ขอเริ่มเกมใหม่มันดูสิมันทะลุทางมันทะลุพื้นอะ เอาใหม่นะขอเริ่มใหม่ โอเค เริ่มใหม่ได้ละเนี่ยดูสิเคาน์เตอร์เนี่ยนี่มันมีพรมให้นั่งนะแต่มันนั่งไม่ได้จบ <laughs> ดูดิแล้วแบบ แกดูนะ แล้วมันมีหนูด้วยอ่ะดูหนูหนูอ่ะนั่นไงนั่นไงหนูอ่ะ แล้วเราสามารถชนมันได้นะแบบมีเสียงด้วย เออแบบเนี้ยแล้วแมวดูทุกคนดูแมวนะ เนี่ยทุกคนดู เราไม่ต้องคุยเลยกับแมวทุกตัวเลยทุกคนมันก็แบบ มันก็สนิทกับเราเลยโดยที่เราไม่ต้องคุยดูนะเราจะวางแมวไว้ตรงนี้นะ อุ้ยเสียงอะ และเกมแมวมองเราด้วยทุกคนแบบ คือเมื่อก่อนมันมีแต่คนใช่ไหมที่มองอะแต่ไม่ใช่ ดูนะ เนี่ยเนี่ยแต่มันเล่นไม่ทันเลย ดูดิแล้วมันมีการวิ่งไปไล่อ่ะ แล้วดูทุกคน ดูนี่แมวมันสามารถขึ้นลงเองได้ ดูแบบ และที่เล่นแมวก็คือสวยมาก เนี่ย เราก็สามารถนั่งกินได้นะ นั่งกินอะไรก็ได้300เป็นชากาแฟแมวอร่อย ยังไม่หมดแค่นั้นนะทุกคนแบบ เราสามารถซื้อของกับผู้หญิงคนนี้ได้แล้วก็แบบ อาหารแมวอะทุกคน เราจะ ให้น้องแมวกินอะ แล้วแกดู นี่แมวมันกิน เนี่ยดูดิ คือแบบ เราจะซื้อมาให้แมวตัวนี้ โอ้ยดูสิมันกินอ่ะ ให้แมวตัวขาวเอ๊ะตัวเทา ดูนะมันแบบ เมื่อก่อนมีแต่คนกินแต่เดี๋ยวนี้แมวกิน อันนี้ไม่ใช่เสียงอะไรนะทุกคนเสียงแมวนี่หนู หนูมานี่ก่อน ไปเลย <laughs> หนูจะเข้าไปเหรอลูก อุ๊ย ดูสิแมวมันก็เยอะนะทุกคน แล้วก็แบบ นี่ไง เราลืมบอกไป นี่ BBC คนใหม่ เราสามารถเปลี่ยนชุดได้นะ แต่เปลี่ยนทรงผมแล้วมันแบบ เอาแล้วมันเข้าไปได้ไงอะแมว เจ้าเหมียวออกมา ไปทุกคนก็แค่นี้อ่ะ ลูกออกเข้าไปเลย ไม่ยุ่งแล้ว เล่นตามสบาย นี่มันก็อยู่พื้นที่ตรงนี้นะ ไม่ใกล้นะ ใกล้ๆสวนสนุกอะ ไม่ไกล ไม่ไกล อยู่ตรงนี้ แล้วแกคือมันสวยมาก สวยแบบบอกไม่ถูก แล้วคลิปนี้เราก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะทุกคน ลาไปก่อน อ่ะ มาตรงนี้เลย <laughs> วาร์ปมา ก็ลาไปก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย ฝากติดตามเราด้วย